สวัสดีครับจากสวนลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้นะครับเดี๋ยววันนี้ผมมีลูกค้าเรามาซื้อต้นหมอนทองโปรโมชั่นจากราคาปกติ 1,000 บาทเหลือ ในนิ้วผมเลยครับในภาพเนี่ยเพียง500 บาทนะครับ วันนี้เราคัดเสร็จแล้วจำนวนทั้งหมดก็65ต้นนะครับ เท่านี้นะนี่สวยๆแบบนี้นะครับสูงๆจริงๆด้วยแหละ สวยงามนะครับใบนี่ ให้ดูใกล้ๆกันอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวสัมภาษณ์ลูกค้าดีกว่าว่าครับว่าลูกค้าเรามาจากที่ไหนนะเดี๋ยวให้ลูกค้าพูดเองนะครับเดี๋ยวผมเดินนิดนึง พี่มาอย่างนี้นิดนึงครับหันมาอย่างนี้นิดนึงครับ เปิดหน้าก็ได้นะ
ครับครับ
เดี๋ยวก็ <laughs> พี่มาจากที่ไหนครับผม
ผมมาจากนนท์ครับนนท์
นนทบุรีนะครับ
ครับ
โซนไหนอะพี่ของนนท์
โซนสะพานพระนั่งเกล้าอำเภอเมือง
อำเภอเมืองนะ ปกติทำอะไรอยู่ครับพี่
อ๋อผมเป็นผู้ใหญ่บ้าน
เป็นผู้ใหญ่บ้านนะ
ครับผม
ก็ได้ข่าวว่าจะปลูกไว้ที่บ้านดูแถวบ้านดู
ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างครับ
ให้เขาอนุรักษ์ทุเรียน ครับ
ทำไมถึงต้องแบบ
เพราะ
เป็นแบบจุดเริ่มต้นใช่ไหม
เป็นจุดเริ่มต้นเพราะตอนนี้เมืองนนท์เนี่ยมันจะเป็น หมู่บ้านเป็นอาคารพาณิชย์เยอะ
ครับ
ที่ทางมันก็จะหมดไป
ครับ
เราก็ต้องทำให้เป็นต้นแบบ
ครับ
ให้ปลูกทุเรียนที่ดั้งเดิมที่ว่าสมัยปู่ย่าตายายปลูกกันมา
ครับ
แล้วตอนนี้ ทุเรียนเมืองนนท์
ราคาดี
ราคาดีครับ
ดีตลอดเลยนะ
ครับผม
แล้ววันนี้นะครับพี่
ที่บ้านเขาก็เริ่มขายไป
ครับ
10 ลูกนี่ก็ ล่อไปหลายหมื่นนะ
หลายหมื่นนะ10ลูกเองนะ
ครับผม ครับผม
ทางนนท์นะครับ
ครับผม
วันนี้ก็มาซื้อหมอนทองราคาเท่าไหร่พี่บอกเพื่อสมาชิกนิดนึง
อ๋อราคาโปรครับ
โปรโมชั่นนะ
จาก1,000เหลือ500 บาท
แล้วพี่เห็นของจริงเป็นไงบ้างครับ
โอ้โหสวยครับสวย
สวยนะผมให้ดูไกลๆอย่างนี้นี่
ครับ ครับ
เทียบกับตัวพี่นะครับ ก็เห็นของจริงแล้วพี่ลองอธิบายหน่อยสิว่าทำไมต้อง มาซื้อที่นี่
อ๋อก็ ดูแล้วก็ จากดูจาก YouTube แล้วมันสวยจริงอ่ะ เลยมาดูกับที่เลยว่า มันโอเคอ่ะ ครับ
ตัวจริงก็สวยนะ
ครับผม
สูงด้วยพี่ยองชูมือให้ผมนิดนึงนี่
ครับครับ ผม 160
นะ พี่160นะนี่แบบนี้นะครับสวยๆแบบนี้นะ ก็ ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงครับตอนนี้หมดเคอร์ฟิวละ
ครับ
ต้องรีบมาแล้วนะ
ครับรีบ
นิดนึง
มาเลยครับสวนลุงหมูป้าตุ้ย ครับ
อยู่ที่ไหนครับพี่
อยู่แก่งหางแมว
<laughs> โอเค
จันทบุรีครับ
จันทบุรีนะ
ครับผม
เมื่อกี้เจอลุงหมูด้วย
ครับ
เป็นไงบ้างครับคุยกับลุงหมู
ลุงหมูอัธยาศัยดีครับ
ใส่ดีนะครับ
ครับสอนวิธีการบอกการปลูกกันดูแล
ครับผม
ครับผม
ก็วันนี้มาตั้งแต่กี่โมงครับพี่
อ๋อมาก็9 โมงเช้า
9 โมงเช้านะครับ
หมุนล้อมาจากนนท์เลย
จากนนท์เลยนะครับนะ ฝากบอกเพื่อนสมาชิกชาวนนทบุรีเดี๋ยวดูไลฟ์นี้อยู่ดูคลิปนี้อยู่หน่อยครับ ว่าทำไมต้องมาหันมาปลูกทุเรียนกันนะ
ครับ ฝากชาวนนท์ด้วยครับ
ครับผม
อนุรักษ์ทุเรียนนนท์ดีกว่าครับ
นะ
ครับ
เอาพันธุ์ที่นี่ไปปลูกนะปลูกที่นนท์นะครับ
ครับ ครับครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณมากครับโอเคสวัสดีครับนี่นะครับ
ครับครับสวัสดีครับ
แบบนี้ ใครที่สนใจต้องรีบนะเพราะว่ามันไปเยอะมากมันไปเยอะมากนะครับ ตอนนี้มันหมดเคอร์ฟิวแล้วคุณต้องรีบแล้วล่ะ ถ้าหมดเคอร์ฟิวเนี่ยมันจะเร็วมากเลยนะครับ ค่ะอย่างนี้นะครับ รุ่นนี้ไปจังหวัดนนทบุรีนะครับ ใครสนใจก็ 0817614575 นะครับ 0899392635 นะครับสองเบอร์นี้ได้เลยครับ หรือสอบถามได้ที่ไลน์เราก็คือ @kingpandurian นะครับ เราอยู่ที่ตำบลแก่งหางแมวอำเภอแก่งหางแมว จังหวัดจันทบุรีนะครับ จังหวัดจันทบุรี พี่ผู้หญิงว่างไหมนิดนึงนิดนึงนิดนึงครับ
ไม่ได้ค่ะ
เป็นนิดนึงครับนิดนึงเชิญชวนให้ผมนิดนึงเชิญชวนให้ผมนิดนึงนิดนึงครับ พี่ผู้หญิงไม่เป็นนะก็แบบนี้เดี๋ยวทีมงานเราคุมสแลนให้นะครับ อย่างนี้นะคุมล้อมนะเราขึ้นไปเลยนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ ดูคลิปนี้แล้วมาซื้อกันนะครับ ผมบอกเลยว่า คุณจะต้องรีบแล้วล่ะ คุณจะต้องรีบ เพราะว่าเริ่มวันที่หมดเคอร์ฟิวเมื่อไหร่นะครับ เป็นธรรมดานะครับ ว่าเพื่อนสมาชิกก็จะมากันเยอะอย่างในคลิปนี้นะครับ ไปจังหวัดนนทบุรี สนใจอีกครั้งนะครับ 0817614575 0899392635 เราลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้อยู่ที่ตำบลแก่งหางแมวอำเภอแก่งหางแมว จังหวัดจันทบุรีครับ แล้วพบกันที่นี่ครับ สวัสดีครับ